นายตัวเองสวัสดีครับ อ่า พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่นะเบียร์
วันเนี้ยวันนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ยี่สิบสอง
อ่าล็อตนี้นะครับล็อตที่เรากำลังเลือกอยู่นะครับเป็นล็อตที่จะส่งร้านนายตัวเองนะครับวันที่สิบสองนะครับ ตอนนี้นะครับอ่าอาจารย์เป็กของเรากำลังเลือกทีละลูกเลยนะฮะ เลือกอันนั้นซ้ายนี่คือเนื้อไม่ได้นะครับสังเกตดูทรงได้ไหมฮะ ทรงเปลือกอะไรพอได้แต่ว่าเนื้อไม่ได้นะครับ นะเราคัดกันทีละลูกเลยนะครับ เสียดายมากเลยทรงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้คือไม่ได้นะครับทุเรียนมันตึงตึงก็คืออ่อนนั่นเองนะครับ เปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับเราเลือกออกโหทรงสวยๆงั้นเลย เสียดายมากนะครับ นะ
มันมันอาจจะมี
เราต้องต้องเน้นคุณภาพนะครับต้องเน้นคุณภาพต้องคัดทุกลูกอันที่คัดผ่านคืออยู่ในอยู่ในนี้นะฮะ นี่ที่คัดผ่านแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลัง นะครับอันนี้คือที่คัดผ่านแล้วนะฮะ คัดผ่านเราถึงจะมาเข้ากล่องนะครับนี่คือล็อตที่จะ ที่จะไปจำหน่ายร้านนายตัวเองพวกนี้นะครับ นี่คือล็อตที่คัดผ่านนี่คือไม่ผ่านหมดเลยนะครับ เนี่ยนี่คือไม่ผ่านหมดเลยนะครับนี่ก็ไม่ผ่าน นะครับคัดแยกกันแบบนี้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็กำลังคัดนะฮะคัดทุกลูกทีละลูก นะครับคุณภาพจะได้ไปตกแก่พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อทานแบบเต็มที่นะครับเต็มที่ นะฮะดูนะครับอาจารย์เป็กของเรา ทีมงานพี่กรณ์พี่บูลพี่ยอดนะครับ ทำงานให้เราสุดฝีมือเลยนะครับสุดฝีมือเลย นะครับแต่ถามว่าทุเรียนอย่างที่ผมเคยแจ้งทุกๆคลิปเลย นะครับต่อให้เราคัดเลือกกันแบบนี้เนี่ยบางทียังมีบ้างแต่มีน้อยนะครับมีหลุดไปบ้างแต่น้อยมากนะครับ นะส่วนที่ขายในตลาดตัวนั้นน่ะ อ่าที่มันมีหลุดกันเยอะๆเนี่ยอันนั้นคือเขาไม่ได้คัดแบบนี้นะครับแต่ของผมเนี่ยคัดเลือกทีละลูกกันเลย นะครับอยากให้เห็นคุณภาพของการทำงานของเรา นะครับพรุ่งนี้ที่อะไหรนะเบสิบสองใช่ไหมโอเคล็อตนี้นะครับจะเข้ากระทุ่มแบนวันที่สิบสองนะครับส่วนราคาเดี๋ยวผมจะโพสต์แจ้งในเฟซอีกทีหนึ่งนะครับโพสต์แจ้งในเฟซอีกทีหนึ่ง นะเดี๋ยวเราจะคัดทุเรียนกันก่อนนะพรุ่งนี้น่าจะมีประมาณสองตันกว่าอันนี้มาแล้วหนึ่งคันนะครับเพิ่งออกมาจากสวนเดี๋ยวออกมาจากสวนอีกคันหนึ่งนะก็มาคัดเหมือนเดิม เห็นไหมฮะท่านผู้ชมคัดทีละลูก นะผมการันตีเลยนะครับเวลาผมเอาไปทีนึงเนี่ยสองตันสามตันเนี่ยอาจจะมีแบบว่าหลุดอ่อนไปไม่เกินห้าลูกนะครับไม่เกินห้าลูกซึ่งผมรับประกันให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว นะครับนะเพราะว่าการทำทุเรียนเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะฮะจากการที่ผมได้ศึกษาด้วยตัวเองยากมากๆนะครับทุกอย่างเนี่ยต้องแบบละเอียดละออมาก นะครับละเอียดละออมากดูขนาดฮะคนตัดที่มืออาชีพแล้วเนี่ยตัดมาเนี่ย นะยังได้ทุเรียน แบบตึงมาเลยแบบนี้ไหมฮะเราต้องมานั่งคัดแยกแบบนี้อีกทีหนึ่ง นะครับคัดแยกทีละลูกแบบนี้ทีหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเน้นคุณภาพเนี่ยไม่ใช่อะไรที่ง่ายเลย นะครับแต่ว่าทีมงานผมก็ทำได้ นะครับทำได้มั่นใจนะครับมั่นใจมาก นะผมขอเป็นหนึ่งในร้านค้าที่เน้นขายคุณภาพนะครับอยากให้ทุกท่านได้กินของดีๆกันได้ขายของดีๆกันนะครับก็ ยังไงฝากร้านนายตัวเองไว้อยู่ในใจทุกท่านด้วยนะครับทุกท่านด้วยแล้วก็ใครที่ต้องการซื้อดิบจากร้านผมนะครับวิธีบ่มห้ามวางในปูนเด็ดขาดนะครับห้ามวางบนปูนเด็ดขาดมีหลายคนเลยถามว่าคุณต้นทำไมสุกช้าจังนะฮะแต่เปิดมานี่เนื้อเหลืองเลยนะครับนะคือบางทีวางบนปูนเนี่ยทุเรียนมันตึงนะฮะทุเรียนมันตึงมีโอกาสเป็นท็อปหลายๆอย่างเลยอุณหภูมิด้วยอะไรด้วยหลายอย่างเพราะนั้นไว้ในที่ที่อุณหภูมิปกติที่สุดนะครับอากาศถ่ายเทนะครับไว้บนกระสอบหรือบนบนเข่งบนลงอ่าบนนั้นนี่ก็ได้เนี่ยเข่งบนหลัวเขาเรียกว่าหลัวนะครับ นะตัวนี้เขาเรียกว่าหลัวนะครับแต่ผมเรียกว่า ผมเรียกว่าเข่งนะครับเรียกคนละอย่างกันนะครับนะอยากให้ท่านทำความเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับการที่จะซื้อทุเรียนดิบไปนะได้เนื้ออร่อยแน่นอนแต่ว่าท่านต้องบ่มให้เป็นด้วย นะครับวางไว้ดีๆและไม่ใช่ว่าวันเดียวจะสุกหรือสองวันจะสุกสามวันจะสุกสี่วันจะสุกแต่ละล็อตสุกไม่เท่ากันบางลูกแก่จัดก็สุกเร็วบางลูกแก่รองลงมาก็สุกช้านิดนึงนะครับนะแต่ของเราเนี่ยเน้นแก่ๆอยู่แล้ว นะครับแต่แก่เนี่ยเวลาเขาตัดทุเรียนหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ตัดแบบสุกมาเลยไม่ได้นะครับ การที่ตัดสุกมาเลยไม่ได้หนึ่งเลยมีโอกาสที่จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าเต่าเผา นะคือทุเรียนมันสุกเกินไปอยู่บนต้นนี้มีโอกาสเป็นเต่าเผาเวลากินแล้วมันขมอ่าหนึ่งหนึ่งประเด็นแล้วนะสองก็คือว่าเวลาที่ตัดตัดสุกเกินไปเขาจะไม่สามารถขนส่งเพื่อทำการค้าขายได้ นะครับเขาจึงตัดทุเรียน แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น นะครับถ้าเกิดว่าเราตัดสุกมาเลยปุ๊บสมมติว่าต้องส่งไปจังหวัดขอนแก่นถึงปลายทางพรุ่งนี้เรียบร้อยครับทุเรียนนิ่มไปเลยนั่นคือประเด็นสำคัญนะมีหลายคนอยากจะถามผมใช่ไหมฮะผมตอบให้เลยคลิปนี้นะครับว่าทำไมเขาไม่ตัดสุกจากต้นนี่คือสาเหตุแค่นั้นเองว่าทำไมไม่ตัดสุกจากต้นเนาะมันจะเรื่องการขนส่งเรื่องการแยกไซส์เรื่องการอะไรหลายอย่างมันใช้เวลาเป็นวันนะครับเป็นวันเป็นคืนเพราะนั้นทุเรียนมันจะสุกเกินไปมันเละเกินไป นะครับเพราะกรอบอ่าหมอนทองเนี่ยเขากินกรอบนอกนุ่มในกันนี่ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมพยายามแบ่งปันความรู้ให้ท่านผู้ชมนะครับจะได้ซื้อทุเรียนกันกินได้แบบอร่อยแล้วก็ไขข้อข้องใจในหลายปัญหาที่สงสัยนะว่าทำไมไม่แบบนี้ทำไมไม่แบบนี้เนี่ยผมพยายามอธิบายทุกคลิปเลย นะครับทุกคลิปนะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้องๆทำงานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แปดโมงเช้าที่กระทุ่มแบนนะครับใครที่ต้องการสอบถามเส้นทางหรือสอบถามรายละเอียดนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หรือว่าเดี๋ยวจดก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะครับโทรปรึกษาได้เลยโทรโทรสั่งจองได้นะครับโทรแจ้งรายละเอียดโทรสอบถามรายละเอียดได้แต่โทรสั่งจองเวลาที่ผมไปลงนะครับ สมมติว่าเป็นเบอร์ เอ บี ซี ตัวเนี้ยนะเวลาไปลงนะครับ ถ้าเกิดจะสั่งจองผมเลือกให้ได้สั่งเก็บไว้ให้ได้แต่ว่าเราไม่จะสามารถเลือกทรง A ได้ทั้งหมดไม่สามารถเลือกทรง B ได้ทั้งหมดไม่สามารถเลือกทรง C ได้ทั้งหมดจะต้องเป็น A B C คละกันถ้าเกิดใครจะสั่งจองผมสามารถเลือกให้ได้แบบนั้นผมจะไม่สามารถเลือกอ่าคุณต้นครับเอาทรง A ทั้งหมดเลยไม่ได้ นะครับอันนี้ขอขอยืนยันว่าไม่ได้แต่ผมจะเลือกแก่ๆให้ นะครับเพราะว่าผมจะต้อง อ่าให้แม่ค้าท่านอื่นมีโอกาสด้วยไม่งั้นโทรมาจองกันหมดแม่ค้าท่านอื่นก็ได้แต่ทรงซีถูกไหมฮะอันนี้เอาหลักความจริงเนาะเวลาที่ผมอธิบายอะไรเนี่ยเอาหลักความจริงมาพูดกันดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างจะต้องอ่าหยวนหยวนกันทุกอย่างจะต้องแบ่งปันกันนะครับของดีๆเราก็ต้องแบ่งปันกันนะวันนี้นายตัวเองลาท่านผู้ชมไปด้วยนะครับสวัสดีครับ